บทที่ 611 แนวคิดของแอปพลิเคชันไลฟ์สไตล์เถิงตากฎการแข่งขันนั้นเรียบง่ายมากตามตารางการแข่งแต่ละทีมที่เข้าร่วมจะต้องพยายามชนะให้ได้มากที่สุด ทีมที่ชนะจะถูกประเมินคะแนนโดยผู้ชมและคะแนนดัชนีฝีมือที่ครอบคลุมยิ่งคะแนนสูงก็ยิ่งได้โบนัสในแต่ละเกมเพิ่มขึ้น แน่นอนว่าถ้าแพ้ก็ไม่ได้อะไรเลย รางวัลต่ำสุดในแต่ละเกมอยู่ที่ 50,000 หยวน สูงสุดอยู่ที่ 100,000 หยวน โดยโบนัสจะเพิ่มขึ้นตามคะแนนที่ได้ แต่ละวันจะแข่งกัน 6 เกมเป็นเวลา 10 วัน ถ้ายังมีโบนัสรางวัลเหลือก็จะมอบให้กับทีมที่ได้คะแนนสูงที่สุด สนใจเข้าร่วมด้วยไหมครับจางหยวนที่ปลายสายยอดทึ่งขึ้นมาไม่ได้ พวกแพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมนี่หัวคิดดี จริงๆ งานแข่งโชว์ฝีมือเหรอฟังดูน่าสนใจสุดๆจางหยวนคิดอยู่ครู่หนึ่งเข้าร่วมสักหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไร ถ้าชนะแล้วได้เงินก็ถือว่าดีกับพวกนักกีฬาที่จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขาตอบกลับหลังจากคิดดูแล้วโอเคครับทั้งสองทีมของเราจะร่วมแข่งด้วย หลิวเลี่ยงดีใจมากโอเคเลยครับ เดี๋ยวผมติดต่อสโมสรดังๆไปแล้วจะส่งตารางการแข่งให้หลังจัดการเสร็จนะครับ หลังวางสายไปหลิวเลี่ยงก็ลิงโลดใจไม่ได้สำเร็จ ถึงจะชวดโอกาสการเป็นสปอนเซอร์ให้สโมสร DGE แต่ก็ยังดึงคนมา ZZ Live Stream ได้ด้วยวิธีนี้ งานแข่ง GOG พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตอนนี้มีกลุ่มผู้ชม GOG ในจีนยอดผู้เข้าชมไลฟ์สตรีมเกมเองก็สูงขึ้นเรื่อยๆ พอตอนนี้ไม่มีงานแข่งทุกคนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตาคอยให้มีงานแข่งสำหรับการจัดการแข่งขันเพื่อความบันเทิง ขอแค่การแข่งสนุกมากพอและเป็นกระแสยังไงยอดคนเข้าใช้แพลตฟอร์มก็พุ่งเงินรางวัล 6 ล้านหยวนอาจจะเป็นจำนวนที่สูง แต่ ZZ Live Stream ไม่มีทางต้องจ่ายเต็มจำนวนถึงจะเป็นงานแข่งออนไลน์แต่ยังไงก็ต้องเรียกความสนใจจากสปอนเซอร์โฆษณามาช่วยแบ่งภาระค่าใช้จ่ายไปได้แน่นอนยิ่งคิดหลิวเลี่ยงก็ยิ่งสุขใจเขารีบสั่งให้พนักงานเตรียมงานทันที ฝั่งสโมสร DGE จางหยวนบอกเหล่านักกีฬาว่า ZZ Live Stream กำลังจะจัดงานแข่งโชว์ฝีมือ ตอนแรกไม่มีใครสนใจเลยงานแข่งโชว์ฝีมือ ZZ Live Stream คืออะไรละนั่นทำไมฟังดูคุณภาพต่ำจังเราคือ pro player นะ เป็นมาตรฐานสูงสุดของ GOG เราจริงจังในการเล่นทุกเกม ห้ามดูถูกคู่ต่อสู้นะ ให้เราไปโชว์ฝีมือเนี่ยนะคิดว่าเราเป็นใครคิดว่าเราเป็นตัวตลกหรือไงแต่พอจางหยวนบอกว่าทุกเกมมีโอกาสชนะรางวัลถึง100,000 หยวน ขึ้นอยู่กับคะแนนที่ทำได้โดยสโมสรกับผู้เข้าแข่งขันจะแบ่งเงินกันคนละครึ่ง สีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปทันทีเล่นหนึ่งเกมได้100,000 หยวนเลยเหรอถ้าทีมหนึ่งกับทีมสองเล่นกันวันละเกมแล้วทำผลงานออกมาได้ดี ทุกคนก็ได้เงินกันคนละหมื่นหยวนเลยสิเล่น10 วันก็ได้คนละตั้ง100,000หยวน ยิ่งไปกว่านั้นแล้วพวกเขายังจะได้เงินรางวัลเพิ่มด้วยถ้ามีเงินรางวัลโบนัสเหลือ ได้ง่ายได้ไวขนาดนี้ถ้าไม่ชิงเอามาก็โง่สุดๆ นักกีฬาทุกคนคึกคักกันขึ้นมาทันที ไม่มีปัญหาแค่โชว์ฝีมือให้ได้เยอะๆ โดยที่ต้องชนะด้วยแค่นี้ใช่ไหมครับ งั้นปล่อยให้พวกผมจัดการเอง วันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคมเผยฉี่โยนมาถึงร้านนโมอยู่ดิลิเวอรี่หมายเลขหนึ่งเพื่อเช็คความคืบหน้าเรื่อง เครื่องทำลายขยะอาหารและกินข้าวเที่ยง หลังเตรียมการอยู่สัปดาห์กว่าเครื่องทำลายขยะอาหารก็ทยอยส่งมาและจะนำไปใช้งานจริงเร็วๆนี้ตอนนี้ใกล้ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้ว เผยฉี่ยนถอนหายใจเงียบๆขณะมองพนักงานส่งอาหารด้านนอกร้านนโมอยู่ดิลิเวอรี่หมายเลขหนึ่งแวะรับส่งอาหารกันขวักไขว่ยากจริงๆ นโยบายการแยกขยะเริ่มใช้งานมาได้เกือบ2 สัปดาห์แล้ว ทำให้วิถีชีวิตของหลายคนเปลี่ยนไปมีมุกตลกมากมายว่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตตัวอย่างเช่น คุณเป็นขยะประเภทใด การพูดคุยถกเถียงทำให้เกิดกระแส และกระแสนั้นก็ช่วยเพิ่มยอดขาย ในช่วงที่ผ่านมาออเดอร์ของโมยูดิลิเวอรี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันพนักงานล้างจานที่เดิมทีไม่ค่อยมีงานทำต้องล้างจานมือเป็นระวิง พนักงานส่งอาหารต่างคึกคักกันใหญ่เพราะยิ่งมีออเดอร์เข้ามามากขึ้น พวกเขาก็ได้เงินเพิ่มขึ้นรายได้ในเดือนนี้จึงพุ่งขึ้นสูง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่ข่าวดีสำหรับบอสเผย เขาได้แต่หวังว่าเครื่องทำลายขยะอาหารและห้องวิจัยอาหารเลิศรสจะช่วยเพิ่มต้นทุนให้โมยูดิลิเวอรี่สูงๆเพื่อที่จะทำเงินได้น้อยลงเผยฉียนฟังรุ่ยยู่เฉินอธิบายวิธีใช้งานเฉพาะของเครื่องทำลายขยะอาหาร พลางมองสำรวจเครื่องเครื่องนี้ขนาดประมาณ 2 ลูกบาศก์เมตร เป็นกล่องสเตนเลสหน้าตาคล้ายเครื่องซักผ้าหรือตู้แช่แข็งขนาดใหญ่ โดยมีช่องสำหรับใส่ขยะและแผงควบคุม พอลองดมกลิ่นดูใกล้ๆก็พบว่ามีการปิดอากาศเข้าออกที่ดีมากทำให้ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แต่รุ่ยยู่เฉินก็จงใจวางไว้ตรงประตูหลังเพื่อกันไม่ให้กลิ่นเล็ดลอดออกไปได้ แม้แต่นิดเดียวขณะเดียวกันก็ทำให้กระบวนการเปลี่ยนเป็นปุ๋ยของเครื่องทำงาน ได้ง่ายขึ้นบอสเผยครับด้านในเครื่องมีจุลินทรีย์พิเศษที่ช่วยจัดการกับขยะอาหารได้มากถึง 99% แม้แต่ขยะที่ย่อยได้ยากอย่างกระดูกก็สามารถจัดการได้ แต่ต้องใช้เวลามากกว่าปกติครับ แก๊สที่ระบายออกหลังการกรองการเผาซินเทออไรอุณหภูมิสูงการสลายโมเลกุลด้วย UV และกระบวนการย่อยต่างๆนั้นไร้สีไร้กลิ่นและไม่มีพิษของแข็งส่วนที่หลงเหลือคือปุ๋ยจุลินทรีย์ที่เอามาใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพได้พอเอามาผสมใส่ดินก็สามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยหมักได้ภายใน1หรือ2เดือนเพื่อปรับสภาพดินแปลงผักและแปลงดอกไม้ในเมืองเผยฉียนพยักหน้าเงียบเงียบไม่ได้ตั้งใจฟังอะไรเท่าไหร่โอเคจะยังไงก็ได้ใช้เงินปุ๋ยที่ผลิตออกมานั้นน้อยนิดไม่มีทางขายได้เงินมากมายเครื่องทำลายขยะอาหารเองก็ซ่อนอยู่หลังร้านเพราะงั้นก็ไม่มีใครเห็นเผยฉียนหมดความสนใจทันทีโอเคเดี๋ยวลงเครื่องนี้ในร้านนโมอยู่ดิลิเวอรี่ให้ครบทุกสาขาเลยนะเขาเดินกลับเข้าไปในร้านแล้วหาโต๊ะนั่งตั้งใจว่าจะหาข้าวเที่ยงกินก่อนกลับไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟเผยฉียนกินไปได้สองคำสีหน้าก็แข็งทื่อเขาเห็นแขกไม่ได้รับเชิญสองคนกำลังเดินตรงมาในร้านนโมอยู่ดิลิเวอรี่คนหนึ่งถือไมโครโฟนส่วนอีกคนถือกล้อง เผยฉียนมองนักข่าวที่เดินผ่านทางเข้ามาสลับกลับเลนกล้องส่องประกายจากนั้นก็หันกลับมามองอาหารที่ตัวเองเพิ่งตักกินแล้วหันหลังให้กับนักข่าวเพื่อกันไม่ให้ถ่ายติดหน้าของตัวเอง ต้องเป็นปัญหาแน่ถ้านักข่าวมาสัมภาษณ์เขาในฐานะคุณเผยชาวเมืองผู้กระตือรือร้นโชคดีที่ในร้านมีลูกค้าคนอื่นๆเผยฉียนนั่งกินเงียบๆทำทีเป็นลูกค้าที่แวะผ่านมานักข่าวสัมภาษณ์ลูกค้าฝั่งทางซ้ำยอตามที่คาดไว้สวัสดีค่ะคุณคิดยังไงกับการจัดแยกขยะของโมยูดิลิเวอรี่คะนักข่าวถามลูกค้าคนนั้นบังเอิญนั่งหันข้างให้กับนักข่าวเขาเลื่อนดูมือถือระหว่างกินจึงไม่ทันสังเกตเห็นว่ากำลังโดนถ่ายอยู่คิดยังไงเหรอผมคิดว่าตัวเองโคตรขี้เกียจแยกขยะเลย อาหารที่นี่อร่อยและราคาไม่สูงเกินไปอาจจะแพงงกว่าที่อื่นหน่อยแต่ก็กินได้อย่างสบายใจเพราะไม่ต้องมากังวลเรื่องแยกขยะหลังกินเสร็จเขารู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆระหว่างที่บ่นไปได้ครึ่งทางจึงหันมามองและพบกล้องขนาดใหญ่กำลังจับภาพตัวเองอยู่ลูกค้าคนนั้นนิ่งไปกำลังอัดอยู่เหรอครับนี่สัมภาษณ์ผมอยู่เหรอมาจากรายการข่าวกันเหรอครับนักข่าวพยักหน้าใช่ค่ะลูกค้ารีบเก็บมือถือเข้ากระเป๋าแล้วหันมามองกล้องการแยกขยะเป็นเรื่องดีครับ เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันปกป้องสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผมคิดว่าโมยูดิลิเวอรี่จัดการในจุดนี้ได้ดีมากตรงกับ แนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสุดๆเพราะงั้นผมสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยการลงมือทำสิ่งที่ผมทำได้ พูดจบลูกค้าก็กระซิบเสียงเบาช่วยลบที่พูดไปตอนแรกด้วยนะครับ ขอบคุณครับนักข่าววอดขำขึ้นมาไม่ได้ได้เลยครับไม่ต้องห่วงรุ่ยยู่เฉินเห็นนักข่าวจึงเข้าไปทักทายด้วยสีหน้างุนงง เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้เตรียมตัวมาเจอเรื่องนี้เหมือนกัน ทุกอย่างไม่ได้มีการนัดหมายมาก่อนสวัสดีค่ะดิฉันเป็นนักข่าวจากรายการข่าวของสถานีจิงโจวทีวี คุณเป็นผู้จัดการร้านหรือเปล่าคะนักข่าวสาวถามพร้อมยิ้มให้รุ่ยยู่เฉินพยักหน้าผมเป็นคนดูแลกิจการโมยูดิลิเวอรี่ของเถิงตาคอร์ปอเรชั่นและเป็นผู้จัดการร้านโมยูดิลิเวอรี่หมายเลขหนึ่งครับ เขาเหลือบมองบอสเผยแล้วมองออกจากทิศทางการนั่งของอีกฝ่ายว่าบอสอไม่อยากให้ถ่ายติดตัวเองจึงแสร้งทำเป็นไม่รู้จักเผยชียุนโล่งใจที่รุ่ยยู่เฉินไม่พูดถึงเขา โชคดีที่อีกฝ่ายเข้าใจนักข่าวดีใจมากคือรายการข่าวเย็นของเราอยากรายงานเรื่องธุรกิจอาหาร และเครื่องดื่มที่จัดการเรื่องการแยกขยะได้ดีค่ะโมยูดิลิเวอรี่ดูจะจัดการเรื่องนี้ได้ดีมากช่วยแนะนำหลักการทำงานคร่าวๆของโมยูดิลิเวอรี่ได้ไหมคะ รุ่ยยู่เฉินพยักหน้าเขาเรียบเรียงเนื้อหามากมายไว้ก่อนแล้ว ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้อธิบายรายละเอียดโมยูดิลิเวอรี่เป็นส่วนสำคัญของแอปชีวิตเถิงตา เป็นตัวแทนของเถิงตาคอร์ปอเรชั่นในเรื่องสุขภาพความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและแนวคิดชีวิตที่ดีเลิศ สุขภาพคือวัตถุดิบที่สดใหม่ของโมยูดิลิเวอรี่เราลดปริมาณน้ำมันกับเกลือและทำอาหารออกมาให้ใกล้เคียงกับเมนูประจำบ้านให้มากที่สุดโดยคำนึงถึงเรื่องสารอาหารและรสชาติด้วยความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคือแนวคิดการนำกลับมาใช้ใหม่ได้ของโมยูเดลิเวอรี่บรรจุภัณฑ์ทุกชิ้นสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่โดยผ่านขั้นตอนการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อเพื่อลดขยะพลาสติกให้กับสิ่งแวดล้อม มีการใช้เครื่องทำลายขยะอาหารเป็นพิเศษเพื่อจัดการขยะอาหารให้เป็นปุ๋ย ชีวิตที่ดีเลิศคือการที่โมยูดิลิเวอรี่อุทิศตนให้กับการมอบประสบการณ์การกินอาหารระดับไฮเอนด์เราร่วมมือกับภัตตาคารรายชื่อเปิดตัวแบรนด์สื่อเหอเพื่อขจัดภาพจำที่คนมองว่าอาหารดิลิเวอรี่เป็นอาหารที่ถูกและคุณภาพต่ำ นอกจากนั้นเรายังมีอาหารพิเศษที่เน้นเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ เน้นสารอาหารและลดไขมันรุ่ยยู่เฉินพูดอย่างลื่นไหลต่อหน้ากล้อง เขาจำเนื้อหาทั้งหมดได้อย่างดีเยี่ยม โมยูดิลิเวอรี่แฝงไปด้วยแนวคิดมากมายของบอสเผยตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ในฐานะผู้ดูแลโมยูดิลิเวอรี่รุ่ยยู่เฉินย่อมถกเรื่องเหล่านี้กับหลินชั่นหลงมา นับครั้งไม่ถ้วนตอนที่พัฒนาอาหารเพื่อสุขภาพให้กับฟิตเนสฝากประจำ เขาก็เข้าใจแนวคิดของบอสเผยได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตอนนี้แอปชีวิตเถิงตานำเนื้อหาทั้งหมดมาผนวกเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งเขาก็ได้โอกาสแนะนำแอปต่อหน้ากล้องด้วย ระหว่างที่กำลังฟังอยู่ตะเกียบในมือเผยฉียุนก็หยุดนิ่ง ถึงจะหันหลังให้กับรุ่ยยู่เฉินและนักข่าว แต่เครื่องหมายคำถามก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นเหนือหัวเขาแอปชีวิตเถิงตา อะไรวะนั่น